รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กลางเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีเอฟเฟกต์ด้านความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและผู้เกี่ยวข้องที่ไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่นักกับแนวทางการบริหารของ Ineos Group ภายใต้การนำของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ที่ยังคงเดินหน้าตัดงบปรับลดพนักงานแถมยังมีการปรับอัตราราคาค่าตั๋วขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้ความนิยมที่เคยมีเป็นต้นทุนตอนเข้ามารับไม้บริหารใหม่ๆลดน้อยลงไปจนถึงการตัดสินใจเรื่องผู้จัดการทีมที่ย้อนแย้งในทีจนเกิดค่าใช้จ่ายในส่วนของเงินชดเชยจากการปลดเอริกเทนฮากและการไปฉีกสัญญาดึงรูเบน อโมริมเข้ามาแทนกลางฤดูกาลท่ามกลางข้อสงสัยว่าถ้าแบบนี้สู้แยกทางกับเอริกเทนฮากตั้งแต่หน้าร้อนแล้วหากุนซือมาแทนพร้อมลงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้สเปคผู้เล่นที่ตรงกับการใช้งานกุนซือใหม่จะไม่ดีกว่าและประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆได้มากกว่าอย่างนั้นหรือแม้จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อวิธีบริหารของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์หนาหูขนาดไหนแต่แกรี่เนวิลอดีตผู้เล่นระดับตำนานของทีมและสถานะปัจจุบันได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในคณะทำงานเดินเกี่ยวกับโปรเจกต์สนามใหม่ของสโมสรยังคงค่อนข้างนิ่งสงบและให้สัมภาษณ์กับทาง Daily Mail ในแนวทางที่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแฟนบอลต้องมองภาพรวมให้ออกเพราะเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์และทีมงานภายใต้ Ineos Group ที่เข้ามาช่วยบริหารสโมสรในเวลานี้นั้นเอาเข้าจริงแล้วก็เหมือนหนังหน้าไฟลองรับอารมณ์ความไม่พอใจของแฟนบอลอันเกิดจากความพยายามที่พวกเขาอยากจะแก้ปัญหาต่างๆที่พวกเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นคำพูดของแกรี่เนวิลมีนัยยะก็คือถ้าจะมีใครสมควรถูกด่ามากที่สุดเขาเชื่อว่าแฟนบอลสมควรพุ่งเป้าไปที่ตระกูลเกลเซอร์และคนของพวกเขาที่พาทีมมาอยู่ในจุดที่ยากลำบากอย่างตอนนี้ซะมากกว่าอีกทั้งแฟนบอลยังต้องมีความอดทนให้มากกับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ด้วยซ้ำโดยในการให้สัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลเขากล่าวว่าเมื่อลองนั่งคิดเรื่องที่เกิดขึ้นพวกนี้ผ่านมุมมองของเรื่องทางธุรกิจสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและเดวิดกิลมันเป็นอะไรที่เลวร้ายย่ำแย่มากๆและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันเกิดขึ้นจากความรับผิดชอบของตระกูลเกลเซอร์สิบปีหลังที่ผ่านมากับการบริหารสโมสรฟุตบอลโดยที่คุณไม่มีแผนกการทำงานที่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยมันถือเป็นอะไรที่แปลกประหลาดอย่างมากและการที่ตระกูลเกลเซอร์และคนของเขาที่นั่งกินตำแหน่งบริหารมองไม่เห็นปัญหานี้ก็เป็นอะไรที่บ้าบอมากๆด้วยสมัยที่ผมออกจากสโมสรตอนนั้นองค์กรมีบุคลากรทำงานราวๆ ห้าถึงหกร้อย คนส่วนตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย คนคำถามคือมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงตอนที่ Ineos Group เข้ามาผมคาดหวังอยากให้พวกเขาเทคโอเวอร์แบบเบสเซตและกำจัดตระกูลเกลเซอร์ออกจากสารระบบทีมไปเลยด้วยซ้ำแต่พวกเขายังอยู่ในตอนนี้ดูเหมือนจะหมดหนทางกันแล้วแต่อย่างน้อยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณแค่ต้องให้เวลา Ineos ได้ทำงานไปก่อนสัก สามถึงสี่ ปีเพื่อพยายามแก้ปริศนาให้ได้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับสโมสรตอนนี้หลังผ่านไปแค่หกเดือนพวกเขาพบแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีแต่ความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดขึ้นไปจนถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดสโมสรต้องการเปลี่ยนแปลงมีหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงพูดอย่างให้ความเป็นธรรมเรามี ซี อี โอ คนใหม่ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาคนใหม่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่และ ซี เอฟ โอ คนใหม่นี่คือคุณมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่และสมบูรณ์แบบเมื่อคิดว่ามันเป็นเวลาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเองนะนั่นคือถ้อยความคำพูดของแกรี่เนวิลที่มีเอาไว้ซึ่ง feedback ตอบรับจากแฟนบอลอ้างอิงจากรายงานที่แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวทำเอาไว้ก็คือค่อนข้างจะเป็นในเชิงลบและมีหลายคนแสดงความรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เนวิลกล่าวออกมา หลักๆของความไม่พอใจที่แฟนบอลมีต่อท่าทีของแกรี่เนวิลก็เพราะเจ้าตัวดูเหมือนจะพยายามเลี่ยงไม่พูดถึงเรื่องหลักที่เกิดขึ้นทั้งหมดเช่นเรื่องการขึ้นราคาค่าตั๋วระหว่างฤดูกาลที่ไม่เป็นธรรมและการยกเลิกโปรโมชั่นลดราคาที่ปกติมันเคยมีโดยเฉพาะตั๋วที่เหลือค้างพร้อมกับมีการยกความเห็นบางส่วนของแฟนบอลมานำเสนอเช่นบางคนที่บอกว่านี่คือความน่าหดหู่และเป็นนโยบายที่น่ารังเกียจอย่างที่สุดเนื่องจากมันไม่มีเหตุผลชอบธรรมอะไรเลยที่สโมสรต้องขึ้นค่าตั๋วทำให้เด็กๆต้องจ่ายสูงถึงหกสิบหกปอนด์เพื่อเข้าชมเกมในสนามขณะที่บทความของจอร์จสมิธนักเขียนอาวุโสบนหน้าเว็บไซต์แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวโดยเจาะไปที่เรื่องภาวะจำเป็นในการลงตลาดช่วงหน้าร้อนกลางปีนี้ที่เขามองว่าถ้าสโมสรอยู่ในสถานการณ์ปกติยังไงซัมเมอร์นี้ฝ่ายบริหารก็ต้องเสริมกองหน้าตัวเป้าเข้ามาให้กุนซือแต่ภายใต้บริบทปัจจุบันที่เราได้เห็นว่า Ineos นับตั้งแต่ได้ควบคุมการดำเนินงานด้านฟุตบอลพวกเขามีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสิ่งสำคัญมากมายแต่ค่อนข้างจะเน้นเป็นพิเศษในเรื่องการปรับสมดุลการเงินจากสถานะที่สุ่มเสี่ยงกับกฎเกณฑ์กำไรและความยั่งยืนของทางพรีเมียร์ลีกหรือ พี เอส อาร์ ที่ดูจะค่อนข้างมีอิทธิพลอย่างสูงมากในการชี้นำความคิดของฝ่ายบริหารแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจึงน่าจะมีการดำเนินการอย่างระมัดระวังในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แน่ๆจอร์จสมิธชี้ว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่หมดทั้งระบบทั้งในส่วนงานสายบริหารและส่วนงานด้านฟุตบอลและนั่นคือเหตุผลว่ายังไงก็ต้องอดทนเพราะสิ่งต่างๆไม่มีทางจะแก้ได้แค่เพียงผ่านช่วงเวลาตลาดเดียวอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดถามว่ายูไนเต็ดหมดหนทางสู้ในเรื่องการดึงผู้เล่นกองหน้าคนใหม่เข้ามาในหน้าร้อนนี้สิ้นเชิงหรือไม่ก็ตอบว่าไม่นะครับจอร์จสมิธให้เหตุผลว่าเพราะการที่ปีศาจแดงไม่เลือกจะกระโจนลงไปเล่นในตลาดหน้าหนาวกับตำแหน่งกองหน้านี้มันคือคำตอบชัดเจนในตัวพวกเขาเลือกจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานให้ถึงตลาดหน้าร้อนทีเดียวเลยเพื่อมองหาทางเลือกที่เป็นไปได้และจะเปิดกว้างมากกว่าโดยเฉพาะดีลนอกสายตาราคาย่อมเยาแต่มีคุณภาพตอบโจทย์ฟุตบอลของรูเบนอโมริมได้ตามสเปคคือเป้าหมายที่จอร์จสมิธบอกว่าต้องจับตาดูให้ดีๆเพราะทีมในตอนนี้คงหาทำดีลระดับบิ๊กๆได้ยากซึ่งก็หมายความด้วยว่ามันจะเป็นบททดสอบสำคัญของบุคลากรแผนกที่เกี่ยวข้องกับกระบวนสรรหาว่าจะใช้วิชาแมวมองในการมองศักยภาพผู้เล่นเป้าหมายได้ดีขนาดไหนภายใต้ข้อจำกัดด้านสกายสปอร์ตนำเสนอบทความของนักเขียนอาวุโสสายสถิติชื่อพอลเฮลิสันพูดถึงภาพรวมสามเดือนแรกของรูเบนอโมริมในการคุมทัพปีศาจแดงบนคำนิยามก็คือโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกที่ตกต่ำกับสุ่มเสี่ยงต่อการจะจารึกสถิติที่ไม่น่าอภิรมย์โดยเกมในวันอาทิตย์นี้ที่ยูไนเต็ดจะต้องไปเยือนสเปอร์นั้นสองที่มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผลงานที่เลวร้ายและสุ่มเสี่ยงอย่างมากต่อการจะจบอันดับในลีกแบบเลวร้ายที่สุดตลอดกาลของพวกเขาเมื่อนับเฉพาะเข้าสู่ยุคพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมาโดยสถานการณ์ก่อนลงสนามปีศาจแดงรั้งอันดับสิบสามส่วนไก่เดือยทองรั้งสิบสี่มีคะแนนห่างกันแค่สองแต้มเท่านั้นนั่นคือยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดตามลำดับส่วนผลงานนั้นสเปอร์แพ้ไปมากถึงแปดจากสิบเอ็ดเกมลีกหลังสุดในขณะที่ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ดีไปกว่าเพราะแพ้ไปถึงเจ็ดจากสิบเอ็ดเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับรูเบนอโมริมนับตั้งแต่เขาย้ายจากสปอร์ติ้งมารับไม้ต่อจากเอริกเทนฮากมีเพียงห้าทีมเท่านั้นที่ได้แต้มในพรีเมียร์ลีกน้อยกว่าและพวกเขายังห่างจากกลุ่มสี่อันดับแรกอยู่สิบแต้มในแง่ของการพาทีมชนะหลังผ่านมายี่สิบเกมรูเบนอโมริมมีสถิติแย่สุดลำดับรองบ๊วยที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผลงานชนะเก้าเสมอสามและแพ้แปดทีมทำประตูได้สามสิบเอ็ดและเสียไปสาม สิบสอง โดยผู้จัดการทีมที่ผลงานหลังคุมทีมครบรอบ ยี่สิบ เกมแย่กว่ามีเพียงคนเดียวคือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันปิดท้ายที่เนื้อหาอัปเดตความพร้อมก่อนเกมสุดสัปดาห์จาก press conference ของรูเบน อโมริมระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับทีมกระทั่งสองวันที่ผ่านมาที่เจ้าตัวยอมรับว่าเผชิญปัญหาบางอย่างหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องผู้เล่นมีอาการป่วยที่ต้องรอประเมินอาการกันก่อนจะตัดสินใจต่อด้วยคำถามว่ากังวลหรือกลัวบ้างไหมที่จะตกงานหากว่าแพ้เกมที่จะพบกับสเปอร์โดยเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดของเราก็คือท็อตแนมที่เป็นคู่ต่อสู้ที่รออยู่เรารู้สถานการณ์ของสโมสรดีผมจำเป็นต้องเข้าใจปัญหาเหล่านี้แต่ปัญหาเหล่านี้ของสโมสรเราก็หาใช่เรื่องใหม่เรามีปัญหาแต่มันไม่ได้มากระทบกับวิธีการโค้ชทีมและการเตรียมความพร้อมทีมของผมต่อด้วยการถูกถามเรื่องเป้าหมายใหญ่ของสโมสรที่ต้องการจะกลับไปคว้าแชมป์ลีกให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบแปด อันเป็นวาระครบรอบก่อตั้งสโมสร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนั้นกุนซือวัย สี่สิบ ปีตอบว่าใช่เราคุยกันเรื่องนั้นโฟกัสของเราคือกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ในไม่กี่ปีตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ยากลำบากแต่เราก็ต้องทำงานหนักต่อไปทุกวันและโฟกัสไปทีละขั้นตอนต่อด้วยคำถามเกี่ยวกับการลงตลาดซื้อขายในอนาคตว่ามันต้องเริ่มจากการขายออกก่อนเพื่อซื้อโดยไม่มีสมการอื่นเลยใช่หรือไม่อมรินทร์บอกว่าพวกคุณรู้กฎดีกว่าผมส่วนสมาธิของเราอยู่ที่การพยายามชนะเกมแข่งนัดที่กำลังจะมาถึงนี้จากนั้นเราค่อยไปโฟกัสกับเรื่องพวกนั้นแต่ถ้าให้ตอบมันก็ง่ายๆการจะทำบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเริ่มจากการปล่อยผู้เล่นออกไปก่อนจากนั้นหัวคำถามเปลี่ยนไปเป็นเรื่องประเด็นว่าทำไมผู้เล่นของยูไนเต็ดที่ออกไปจากทีมไม่ว่าจะย้ายถาวรหรือยืมตัวถึงได้ไปมีผลงานที่ดีขึ้นแบบชัดเจนกับทีมอื่นอย่างนั้นมันสะท้อนอะไรถึงความเป็นไปของยูไนเต็ดตอนนี้หรือเปล่าผมเองก็ไม่รู้นะบางทีมันก็แค่เกิดขึ้นอย่างที่มันเกิดมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสโมสรด้วยนี่คือสโมสรที่มีแรงกดดันมหาศาลและบริบทสโมสรแห่งนี้คุณต้องมีฐานผู้เล่นอายุน้อยผู้เล่นมีพรสวรรค์มาสู่ทีมที่อยู่บนพื้นฐานแข็งแรงซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีสิ่งนั้นคุณสัมผัสได้จากแพทริกดอกูเขาค่อนข้างประมาทหน่อยๆในช่วงเริ่มต้นและหมายถึงการมีแกนหลักที่แข็งแกร่งเพื่อครอบคลุมรับมือกับเรื่องพวกนี้ให้ได้คือสิ่งที่สโมสรควรมีมันจะง่ายขึ้นกับผู้เล่นในการเล่นฟุตบอลแต่คุณต้องรับมือกับแรงกดดันบางครั้งพอพวกเขาย้ายไปที่อื่นทำให้อิสระมากขึ้นและแรงกดดันน้อยลง